ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินปาร์ตี้บ้านเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปาร์ตี้ปีใหม่นะคะเพื่อน ก็เลยจะพามาถ่ายทำบรรยากาศ ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เพื่อนๆ มาเจอต้นนี้นะคะ ต้นบักซีดานะคะเพื่อน นะคะ กูว่านะคะ ฝรั่งนะคะ ฝรั่ง ของอินเดียนะคะ นี่เนาะ เน่นเพื่อน ต้นฝรั่งนะคะนี่นะ แพงนานเพื่อนนะยี่ยี่ยี่สิบสี่เหรียญนะจุดเก้าเก้านะคะ เท่ากับยี่สิบห้าเหรียญนะคะเพื่อนต้นฝรั่งนะคะ พอดีบ้านเพื่อนเขาจะขายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ นี่เนาะให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะ นี่นอนเพื่อน วันนี้ก็มาอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อน จะพามาเก็บมะยมนะคะเพื่อนจะมาพามาดูต้นมะยมนะคะ วันก่อนพี่พายมาเจอ อาลูกมันดกมากเพื่อน เดี๋ยวมาถ่ายก่อนเดี๋ยวก่อนที่ มันจะไม่ได้กินนะคะ พี่น้องพี่น้อง มะยมดกดกไหม เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูเด้อมะยมเด้อ นี่นอนเพื่อนมะยมนะคะมะยมมะยมมะยมที่ออสเตรเลียนะคะ โอ้ยลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อนนี่ วะ อืม เปรี้ยว อืม เบิ้งเบิ้ง โอ้เปรี้ยวปิดเลย หูตาสว่างเลยพี่น้อง นี่นะ อยู่ในออสเตรเลียก็มีทุกอย่างด้วยพี่น้องนะคะอย่าว่าแต่มะขามเลย บักยมก็มีบักมี่ บักอะไรก็มีหมดนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนี่ย เดี๋ยวขากลับพี่บายจะเก็บไปตำนอนเพื่อน เดี๋ยวไปหาถุงก่อนจะเก็บไปตำ ไปหาถุงก่อนเพื่อน นี่เพื่อน <laughs> นางไม้มานั่งอยู่ใต้ต้นมะยมนี่นะคะเพื่อนเออลูกมันงามนะคะเพื่อนลูกมันงามนะคะ นี่มะยมเห็นบ่มะยม เปรี้ยวเด้อเดี๋ยวกัดให้ดูนะคะ กัดโชว์นะคะ เปรี้ยวนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ มากินมะยมโชว์ในวันนี้นะคะ วันนี้วันที่สองมกรานะคะเพื่อนเนาะ พอดีเอ่อมาธุระที่บ้านเพื่อนนะคะ มากิน มากิน <laughs> กินงานปาร์ตี้นะคะ เดี๋ยวการไปเบิงเดอ หนึ่งสองสาม อืม อืม ฟาด เดี๋ยวสิไปหาถุงก่อนพี่น้อง หาถุงอัน เก็บไว้ไปตำที่บ้าน แต่ว่า กินมากไม่ได้นะ เดี๋ยวท้องเสีย <laughs> มันเปรี้ยวพี่น้อง นี่เนาะเลยพามาให้ดูนะคะ ต้นมะยมนะคะ นี่เนาะอืมดกดกนะคะ เพื่อนดกดกดกนะนี่ดกนะ อืมบ่เห็นบ่ ลูกก็ใหญ่นะคะ เลือก เลือกไอ้ ลูกที่มันนี่นะนี่เพื่อน ลูกใหญ่ ๆ แบบนี้เนาะเอาไปตำแซ่บนั่นเพื่อน โอ้ยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เดี๋ยวจะไปหาถุงมาใส่มะยมก่อนนะคะ เอา เอาเอาไปไว้บ้านนะคะเพื่อนเนาะแต่ก็ไม่เอาเยอะนะ จะเอาสักกัน อัน นิดนึงนะ เอาไปตำนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ Hello, hello, young lady. Wait me second.